เรื่องของการฟื้นฟูด้านผู้ติดยาเสพติดกันบ้างนะคะ ซึ่งการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดค่ะ ตามนโยบายของรัฐบาลมีหลายมิติค่ะ ซึ่งในมิติของการรักษาที่เราต้องดูแลที่เป็นผู้ป่วยนะคะ เป็นประชาชนค่ะ ที่สำคัญเป็นลูกหลานของเราที่ต้องรักษาเขาให้ได้ค่ะ เพื่อให้กลับไปใช้ชีวิตปกติในสังคมได้อย่างปกติสุขนะคะ ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
การบำบัดรักษายาเสพติดตามนโยบายรัฐบาล ในทุกๆมิติเอาให้ครบมิติที่เราอยู่ในห้องนี้เป็นมิติของการบำบัดรักษาเราดูผู้ที่ใช้ยาเนี่ยดูเป็นเป็นผู้ป่วยดูเป็นประชาชนของเราเป็นลูกหลานของเราที่เราต้องรักษาเขาให้ได้บางคน เลิกยาเสพติดแล้วแต่อาจจะยังมีอาการทางที่ต้องต้องให้คุณหมอดูแล ก็ก็ก็ต้องต้องต้องดูแลจนกว่าจะหายไปเลยจะหายหายจากอาการทางทางกายนะครับบางคนมีความกังวลความไม่มั่นใจต่างๆก็มีการพูดคุยหรือจูนกันในเรื่องของทัศนคติในการกลับไปใช้ยาใหม่หรือไม่หนีห่างไกลยาเสพติดหรือไม่ที่นี่จะจะช่วยในการฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจก็เป็นในมิติของการบำบัดรักษาเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนคนเชียงใหม่เนี่ยมีความสุขในภาพรวมทั้งหมดทั้งลูกหลานที่หลงผิดไปเล่นยาก็จะหายขาดแล้วก็ไม่กลับไปอีกแล้วก็สังคมเชียงใหม่ทั้งมวลโดยภาพรวมก็จะมีความสุขโดยทั่วหน้ากันครับทุกคนรู้แล้วล่ะยาเสพติดคืออะไรอย่าไปลองเราไม่ชนะมันหรอกถ้าเราลองเดี๋ยวเราก็จะติดและมีอาการแต่ถ้าเราเจอกลุ่มไหนที่มันมา step สองแล้วเนี่ยไปหลงผิดไปลองแล้วเนี่ยก็เอามาบำบัดรักษากันนะครับยังไงเราก็จะตั้งใจดูแลคนเชียงใหม่ทุกคนเนี่ยให้ให้ดีที่สุดอย่างแรกอย่าไปลองจะได้ห่างไกลแต่ถ้าเรามีกลุ่มเพื่อนบ้านลูกหลานอะไรที่ที่เขาไปใช้ยาจริงๆแล้วมีอาการต่างๆเนี่ยอย่าอายเดินมาบอกเจ้าที่ของรัฐเลยนะครับแล้วถ้าหยุดได้เองก็หยุดหยุดเองไม่ได้ต้องใช้การบำบัดรักษาช่วยทางทีมเราจะช่วยดูแลนะครับแล้วก็ในเรื่องของการปราบปรามก็จะขยายผลการค้าในทุกรูปแบบ
ก็จะมีกิจกรรมที่ได้ข้อคิดก็มีอย่างอบรม
ฝึกวิชาชีพครับ ฝึกไฟฟ้าครับ ตัดผมครับ
หลายฝ่ายครับมาอบรมครับ ก็ดีครับได้ข้อคิดดี การฝึกอบรมวิชาชีพในนี้ก็ดีครับนำไปประกอบวิชาชีพจริงๆได้ก็คือตัดผมครับอบรมเกี่ยวกับการเกษตรครับวิธีทำปุ๋ยหมักช่วยลดต้นทุนได้ครับรู้สึกดีครับดีที่ อาจจะเปิดโลกกว้างขึ้นครับผมจากที่เราอยู่ความคิดแคบๆแค่ยาครับได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากขึ้นครับ
ในส่วนของภารกิจของตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ เราได้ทำในเรื่องของมิติการป้องกันในเรื่องของ การดูแลเยาวชนในสถานศึกษานะครับ เพื่อ เป็นแนวทางในการป้องกัน ส่วนในเรื่องของการปราบปรามนะครับ ก็จะทำการรีเอ็กซเรย์ร่วมกับทุกภาคส่วนนะฮะที่เกี่ยวข้องนะฮะเพื่อ หาผู้เสพ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำการขยายผลหาผู้ค้านะครับในการที่จะดำเนินคดีนะครับ ส่วนผู้เสพก็เข้าสู่การบำบัดนะฮะตามขั้นตอนส่วนผู้ค้าเราก็จะทำการปราบปรามสืบสวนจับกลุ่มนะฮะถ้ามี เป็นลักษณะเครือข่ายก็ดำเนินการอย่างเด็ดขาดครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อเวลา